เคยมีใครบอกคุณไหม ว่าของบางอย่างที่ถูกทิ้งข้างทาง มันไม่ได้ถูกทิ้งเพราะมันเก่า แต่เพราะมีบางอย่างที่มันไม่ควรอยู่กับมนุษย์ ผมจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสามปีก่อน ที่บ้านแม่ฮ่องสอน เรื่องของเด็กหญิงคนหนึ่ง ชื่อน้องมะลิ อายุแค่เก้าขวบ ที่ไม่รู้ว่าการเก็บของข้างทาง อาจทำให้ชีวิตเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล วันนั้นเป็นวันศุกร์ตอนเย็น พ่อกับแม่ของมะลิต้องเข้าเวรดึกที่โรงพยาบาล มะลิเลยต้องเดินกลับบ้านคนเดียว ระยะทางจากโรงเรียนถึงบ้านไม่ไกลมาก แค่สองกิโลเมตร แต่ต้องผ่านศาลเจ้าเก่าที่ถูกทิ้งร้างมานานกว่าสิบปี ตอนที่มะลิเดินผ่านศาลเจ้า เธอเห็นอะไรบางอย่างวางอยู่ข้างรั้วศาล มันคือตุ๊กตาผ้าตัวหนึ่ง สูงประมาณหนึ่งฟุต ใส่ชุดผ้าฝ้ายสีขาวแบบโบราณ ผมยาวสีดำสนิท ที่แปลกคือ ตุ๊กตาตัวนี้ดูใหม่มาก ใหม่จนไม่น่าเชื่อว่าจะถูกทิ้งไว้ตรงนี้ มะลิหยิบตุ๊กตาขึ้นมาดู ตาของมันเป็นลูกแก้วสีดำ ดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน แต่มะลิคิดว่าคงเป็นแสงเย็นที่สะท้อน เธอกอดตุ๊กตาแน่นแล้วเดินกลับบ้าน โดยไม่สังเกตว่าบนฐานศาลเจ้าที่ตุ๊กตาวางอยู่ มีจารึกภาษาเหนือโบราณเขียนไว้ว่า ของที่นี่ต้องอยู่ที่นี่ พอถึงบ้านมะลิวิ่งขึ้นห้องนอนทันที เธอตั้งชื่อตุ๊กตาว่าพี่ฝ้าย เพราะชุดของมันเป็นผ้าฝ้ายสีขาว เธอวางพี่ฝ้ายไว้บนหิ้งข้างเตียง แล้วลงไปทำการบ้าน คืนแรกตอนตีหนึ่ง มะลิตื่นขึ้นมาเพราะรู้สึกหนาว หนาวจนต้องดึงผ้าห่มคลุมทั้งตัว แต่ที่แปลกคือนี่เป็นเดือนเมษา อากาศร้อนจัด ทำไมถึงหนาวขนาดนี้ เธอลืมตาขึ้น มองไปที่หิ้ง พี่ฝ้ายยังอยู่ที่เดิม แต่ท่าทางของมันเปลี่ยนไป จากที่นั่งหลับตา กลายเป็นนั่งลืมตา และหันหน้ามาทางเตียงพอดี มะลินึกว่าตัวเองคงจำผิด เธอพยายามหลับต่อ แต่ก็รู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลา เช้าวันรุ่งขึ้น แม่ของมะลิกลับจากเวร เห็นตุ๊กตาบนหิ้งก็ถาม มะลิ ตุ๊กตานี่ได้มาจากไหนลูก หนูเก็บได้ข้างทางค่ะ ใกล้ๆศาลเจ้าเก่า มะลิตอบ แม่ขมวดคิ้ว ศาลเจ้าเก่านั่นเหรอ ลูกไม่ควรเก็บของแถวนั้นนะ ทำไมคะแม่ เพราะแม่เงียบไปครู่หนึ่ง ไม่มีอะไรหรอก แต่ถ้าตุ๊กตามันเก่าหรือขาด แม่จะซื้อใหม่ให้นะ มะลิส่ายหน้า ไม่เอาค่ะ หนูชอบพี่ฝ้าย คืนที่สอง บรรยากาศเริ่มผิดปกติมากขึ้น ตอนตีสอง มะลิตื่นขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้เธอได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เหมือนเสียงเด็กผู้หญิงกำลังร้องเพลง เสียงแผ่วเบามากจนแทบไม่ได้ยิน แต่ทำนองเพลงฟังดูเศร้า เศร้าจนน่ากลัว แม่คะ มะลิเรียกแม่ แต่จำได้ว่าแม่เข้าเวรดึกอีกแล้ว พ่อก็เช่นกัน เสียงร้องเพลงดังขึ้นเรื่อยๆ มะลินั่งฟังจนเริ่มได้ยินเนื้อเพลง หนูอยู่คนเดียว นานแสนนาน หนูรอคนมาพากลับไปบ้าน แต่ไม่มีใครมาหาหนูเลย หนูเลยต้องหาเพื่อนเล่นใหม่ มะลิมองไปที่หิ้ง พี่ฝ้ายยังนั่งอยู่ที่เดิม แต่ปากของมัน ปากที่ควรจะเป็นเส้นด้ายปากธรรมดา ดูเหมือนจะขยับ พี่ฝ้ายเป็นเธอเหรอที่ร้องเพลง มะลิถามเสียงสั่น เสียงร้องเพลงหยุดทันที ห้องเงียบสนิท เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น แล้วทันใดนั้น ตุ๊กตาก็ล้มลงมาจากหิ้ง ตกกลิ้งมาหยุดที่ข้างเตียงพอดี มะลิกรีดร้อง แต่แล้วก็เงียบ เพราะกลัวจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก เธอไม่กล้าลงจากเตียง ไม่กล้าหยิบตุ๊กตาขึ้นมา นอนจ้องมันอยู่อย่างนั้นจนหลับไป เช้าวันรุ่งขึ้น มะลิตื่นมาพบว่าพี่ฝ้ายกลับไปอยู่บนหิ้งแล้ว ใครเป็นคนหยิบขึ้นไป เธอไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ คือไม่ใช่เธอ วันนั้นที่โรงเรียนมะลิเล่าเรื่องให้เพื่อนฟัง เพื่อนทุกคนบอกให้เธอทิ้งตุ๊กตานั่นไปเสีย แต่มะลิรู้สึกว่าเธอทิ้งไม่ได้ มีอะไรบางอย่างผูกเธอไว้กับพี่ฝ้าย เธอรู้ไหมมะลิ เพื่อนคนหนึ่งชื่อแก้วกระซิบ ศาลเจ้าเก่านั่น เมื่อก่อนเคยมีเด็กผู้หญิงตายที่นั่น ตายยังไงมะลิถาม ไม่มีใครรู้ แต่คนแก่ๆเขาบอกว่า เด็กคนนั้นชอบเล่นตุ๊กตามาก และตอนที่เจอศพมีตุ๊กตาอยู่ในอ้อมแขนด้วยมะลิรู้สึกขนลุกซู่ แล้วแล้วตุ๊กตานั้นหายไปไหน ไม่รู้สิ อาจจะถูกเก็บไว้ที่ศาลหรืออาจจะแก้วมองมะลิ อาจจะมีใครเอาออกมาวางไว้ให้คนอื่นเก็บไป บ่ายวันนั้นมะลิรีบกลับบ้าน เธอตัดสินใจจะเอาพี่ฝ้ายไปคืนที่ศาล แต่พอถึงบ้านพี่ฝ้ายไม่อยู่บนหิ้งแล้วมะลิค้นหาทั่วห้อง ใต้เตียงในตู้เสื้อผ้าหลังโต๊ะ แต่ไม่เจอ พี่ฝ้าย เธออยู่ไหนมะลิเรียก แล้วเธอก็ได้ยินเสียงหัวเราะเด็ก เสียงใสแจ๋ว ดังมาจากข้างนอกห้องมะลิเปิดประตูออกไป เห็นพี่ฝ้ายนั่งอยู่บนราวบันไดมะลิค่อยๆเดินเข้าไปหา มือสั่นเทาเมื่อหยิบตุ๊กตาขึ้นมา เธอ เธอเดินได้เหรอ ไม่มีคำตอบ แต่มะลิรู้สึกว่าตุ๊กตาในมือเธอหนักขึ้น หนักราวกับมีอะไรอยู่ข้างใน คืนที่สาม คืนที่ทุกอย่างเปลี่ยนไป ตอนหัวค่ำพ่อแม่ของมะลิกลับมาพร้อมกัน เป็นครั้งแรกในรอบสัปดาห์ที่ทั้งคู่ไม่ต้องเข้าเวร พวกเขากินข้าวเย็นด้วยกันมะลิคิดจะเล่าเรื่องพี่ฝ้าย แต่กลัวพ่อแม่จะดุที่เก็บของข้างทางมา ตอนนอนมะลิวางพี่ฝ้ายไว้ในลิ้นชักโต๊ะ ล็อกกุญแจ แล้วเอากุญแจใส่ไว้ใต้หมอน เธอคิดว่าแบบนี้พี่ฝ้ายคงออกมาไม่ได้ ตีหนึ่ง เสียงเคาะประตูดังขึ้น ตุ๊ก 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 มะลิเปิดประตูให้พี่หน่อย เสียงเด็กผู้หญิงดังจากหน้าประตู มะลินอนนิ่งไม่กล้าขยับ มะลิพี่รู้ว่าเธอไม่หลับ เปิดประตูเถอะ พี่เหงา เสียงเคาะดังขึ้นอีก คราวนี้แรงขึ้น ตุ๊ก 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 ทำไมเธอขังพี่ไว้ในลิ้นชัก พี่หายใจไม่ออก พี่เจ็บ มะลิเอามือปิดหู แต่เสียงนั้นดังราวกับอยู่ในหัว เปิดประตู เปิดเดี๋ยวนี้ ประตูเริ่มสั่น บานพับส่งเสียงดังเอียดอาด มะลิเห็นลูกบิดประตูค่อยๆหมุน ทั้งที่เธอล็อกไว้แล้ว แล้วทันใดนั้น ประตูก็เปิดออก ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่มะลิได้ยินเสียงฝีเท้าเล็กๆ เดินเข้ามาในห้อง เดินมาที่โต๊ะ ลิ้นชักที่ล็อกไว้ ค่อยๆเลื่อนออก และพี่ฝ้ายก็ปีนออกมา คราวนี้มะลิเห็นชัดเจน ตุ๊กตากำลังเคลื่อนไหวด้วยตัวเอง มันยืนบนโต๊ะ หันมามองมะลิ ปากที่เป็นด้ายปากขยับเป็นรูปยิ้ม ทำไมเธอกลัวพี่ พี่แค่อยากมีเพื่อน มะลิกรีดร้องสุดเสียง พ่อแม่วิ่งเข้ามาในห้อง เปิดไฟ พี่ฝ้ายกลับไปนั่งนิ่งบนโต๊ะ มะลิเป็นอะไรลูก แม่กอดมะลิที่กำลังสั่นอยู่ พี่ฝ้าย มันเดินได้ มันพูดได้ มะลิร้องไห้ พ่อหยิบตุ๊กตาขึ้นมาดู มันก็เป็นตุ๊กตาธรรมดานี่ลูก ไม่ใช่ค่ะ มันมีผีอยู่ข้างใน พ่อแม่มองหน้ากัน แม่พามะลิไปนอนห้องพ่อแม่ ส่วนพ่อเอาตุ๊กตาไปไว้ที่โรงรถ กลางดึกมะลินอนไม่หลับ เธอได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจากข้างนอก เสียงเหมือนใครกำลังขูดกระจก ครีด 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 เธอมองไปที่หน้าต่าง และสิ่งที่เห็นทำให้เลือดแข็งทั้งตัว พี่ฝ้ายอยู่นอกหน้าต่าง ยืนอยู่บนกิ่งไม้ กำลังใช้มือตุ๊กตาขูดกระจก บนกระจกมีรอยขีดข่วนเป็นตัวหนังสือ ปล่อยฉันเข้าไป แม่ตื่นขึ้นมาเพราะเสียง เห็นตุ๊กตาข้างนอกก็ตกใจจนแทบหยุดหายใจ พระเจ้ามันเป็นอะไรกันแน่ พ่อวิ่งไปที่โรงรถ กลับมาบอกว่าประตูโรงรถเปิดอยู่ ตุ๊กตาหายไป เราต้องกำจัดมันทิ้ง พ่อพูด
พ่อเปิดหน้าต่าง คว้าตุ๊กตาเข้ามา แล้วพาครอบครัวขึ้นรถ ขับไปที่ศาลเจ้าเก่าทันที ตอนถึงศาลเวลาตีสี่ท้องฟ้ายังมืดมิด พ่อเดินเข้าไปในศาลพร้อมตุ๊กตา มะลิกับแม่รออยู่ในรถ อภัยให้ลูกผมด้วย พ่อพูดกับศาล เธอไม่รู้ว่าห้ามเก็บของที่นี่ ผมขอคืนตุ๊กตานี้ พ่อวางตุ๊กตาไว้หน้าศาล ก้มกราบสามครั้งแล้วเดินกลับมาที่รถ แต่พอพ่อสตาร์ทรถ รถดับ สตาร์ทอีกครั้งก็ดับอีก ทำไมสตาร์ทไม่ติด พ่อพยายามอีกหลายครั้ง แล้วมะลิก็เห็น พี่ฝ้ายนั่งอยู่บนฝากระโปรงหน้ารถ จ้องมองเข้ามาทางกระจก เธอทิ้งฉันอีกแล้ว เสียงดังในหัวของมะลิ ทุกคนทิ้งฉัน ไม่มีใครรักฉันเลย ตุ๊กตาเริ่มร้องไห้ น้ำตาสีแดงไหลออกมาจากตาแก้วสีดำ ฉันแค่อยากมีเพื่อน แค่อยากมีคนเล่นด้วย ทำไมทุกคนถึงกลัวฉัน มะลิรู้สึกสงสาร เธอเปิดประตูรถ มะลิอยา แม่ร้อง แต่มะลิเดินไปหาพี่ฝ้าย พี่ฝ้าย พี่เป็นใคร ตุ๊กตาหยุดร้องไห้ ฉันชื่อน้อยนา ฉันตายที่นี่เมื่อห้าสิบปีก่อน ทำไมพี่ถึงตายคะ พ่อแม่ทิ้งฉันไว้ที่นี่ บอกว่าจะกลับมารับ แต่ไม่เคยกลับมาเลย ฉันรอ รออยู่นานมาก จนหิว จนหนาว จนตาย มะลิน้ำตาไหล พี่เหงามากสินะ เหงามาก เหงาจนอยากตาย แต่ฉันตายแล้ว ตายแล้วยังเหงา แล้วพี่อยากให้หนูทำยังไงคะ น้อยหนาเงียบไปครู่หนึ่ง ฉันอยากให้เธออยู่กับฉันตลอดไป แต่หนูมีพ่อแม่ เธอจะมีฉัน และฉันจะมีเธอ เราจะไม่เหงาอีกต่อไป ทันใดนั้น ตุ๊กตาก็กระโดดเข้าหามะลิ กอดรัดคอเธอแน่น มะลิพยายามดึงออกแต่ทำไม่ได้ ตุ๊กตากอดแน่นขึ้นเรื่อยๆ พ่อวิ่งมาช่วย พยายามดึงตุ๊กตาออก แต่มันเหมือนติดกับตัวมะลิ ปล่อยลูกฉันนะ แม่ร้องไห้ ไม่ ฉันจะไม่ปล่อย ฉันจะไม่อยู่คนเดียวอีกแล้ว เสียงน้อยหนาดั้งกึ่งกรีดร้อง มะลิเริ่มหายใจไม่ออกตาลาย แต่แล้วเธอก็นึกอะไรขึ้นมาได้ พี่นามะลิพูดเสียงแผ่ว หนูจะไม่ทิ้งพี่ แต่พี่ต้องปล่อยหนูก่อน เธอโกหก ทุกคนโกหก หนูไม่โกหก หนูสาบาน แต่ถ้าพี่ทำให้หนูตาย หนูก็อยู่กับพี่ไม่ได้ วิญญาณหนูจะไปที่อื่น ตุ๊กตาค่อยๆคคลายการกอด มะลิหอบหายใจ เธอสาบานนะว่าจะไม่ทิ้งฉัน หนูสาบาน แต่พี่ต้องสัญญาอย่างหนึ่ง อะไร พี่ต้องไม่ทำร้ายใคร ไม่ทำให้ใครกลัว และอยู่แต่ในบ้านหนู ไม่ตามหนูไปไหน น้อยหนาเงียบคิด ถ้าฉันทำตามนั้น เธอจะอยู่กับฉันตลอดไปเหรอ มะลิมองพ่อแม่ที่กำลังส่ายหน้าอย่างหวาดกลัว แต่เธอไม่มีทางเลือก หนูจะเล่นกับพี่ทุกวัน แต่พี่ต้องให้หนูมีชีวิตปกติด้วย ตกลง น้อยหนาตอบ ตุ๊กตากลับมานั่นนิ่งในอ้อมแขนมะลิ พ่อแม่ไม่อยากให้มะลิเอาตุ๊กตากลับบ้าน แต่ทุกครั้งที่พยายามทิ้ง มันก็กลับมาอีก ไฟไหม้ไม่ไหม้ ฝังดินก็ขุดขึ้นมาเอง โยนลงน้ำก็ลอยกลับมา สุดท้ายพวกเขาต้องยอมรับความจริงว่าน้อยนาจะอยู่กับครอบครัวนี้ไปตลอด มะลิเก็บพี่ฝ้ายไว้ในห้อง เล่นกับมันทุกวัน คุยกับมัน อ่านนิทานให้ฟัง น้อยนาก็ทำตามสัญญา ไม่ทำอะไรน่ากลัวอีก นอกจากบางครั้งที่มะลิตื่นมาเห็นตุ๊กตาเปลี่ยนท่านั่ง หรือได้ยินเสียงร้องเพลงเบาๆในความมืด แต่แล้ววันหนึ่ง หนึ่งปีหลังจากนั้น มะลิป่วยหนัก ไข้สูงไม่ลง หมอตรวจไม่พบสาเหตุ ร่างกายเธออ่อนแอลงทุกวัน คืนหนึ่ง ขณะที่มะลินอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล แม่ที่เฝ้าอยู่ข้างเตียง ได้ยินเสียงมะลิพูดกับใครบางคน ไม่ค่ะพี่นา หนูยังไม่อยากไป แม่สะดุ้งตื่น มะลิลูกคุยกับใครอยู่ มะลิมองแม่ด้วยสายตาอ่อนล้า พี่นาค่ะ เธอบอกว่าถึงเวลาแล้ว เวลาอะไร เวลาที่หนูจะไปอยู่กับเธอจริงๆ ไม่ใช่แค่ตุ๊กตา แต่ไปอยู่ด้วยกันที่นั่น แม่ตัวสั่น ที่ไหน
ที่ที่ไม่มีใครทิ้งใคร มะลิหลับตาลง เครื่องวัดชีพจรเริ่มส่งเสียงเตือน หมอพยาบาลวิ่งเข้ามา พยายามช่วยชีวิต แต่มะลิจากไปในคืนนั้น พ่อแม่กลับไปที่บ้านด้วยความโศกเศร้า แต่สิ่งที่พวกเขาพบในห้องมะลิทำให้ขนลุกซู่ พี่ฝ้ายนั่งอยู่บนเตียง ข้างๆมีตุ๊กตาใหม่อีกตัวหนึ่ง ตุ๊กตาที่ใส่ชุดนักเรียน ผมยาวสีดำ หน้าตาเหมือนมะลิทุกประการ บนกระจกมีข้อความเขียนด้วยลายมือเด็ก ตอนนี้พี่มีเพื่อนแล้ว เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ขอบคุณที่ให้มะลิมาอยู่กับพี่นะคะ น้อยนา พ่อแม่ร้องไห้สะอึกสะอื้น พวกเขารู้ว่าลูกสาวไม่ได้ตายด้วยโรค แต่ถูกดึงไปอยู่กับวิญญาณที่หิวกระหายความรัก พ่อคว้าตุ๊กตาทั้งสองตัวขึ้นมา ปล่อยลูกฉันนะ มะลิ ลูกอยู่ไหน แต่ตุ๊กตาทั้งสองนิ่งเงียบ ไม่มีการตอบสนองใดๆ คืนนั้นพ่อแม่นอนไม่หลับ พวกเขาได้ยินเสียงหัวเราะเด็กสองคนดังมาจากห้องมะลิ เสียงวิ่งเล่น เสียงกระซิบกระซาบ ราวกับมะลิกลับมาเล่นในบ้าน แต่คราวนี้เธอไม่ได้มาคนเดียว แม่ลุกขึ้น เดินไปที่ห้องมะลิ เปิดประตูเข้าไป สิ่งที่เห็นทำให้เธอทรุดลงกับพื้น ตุ๊กตาทั้งสองนั่งอยู่กลางห้อง ล้อมรอบด้วยของเล่นที่จัดวางเป็นวงกลม และที่น่ากลัวที่สุดคือ มีรอยเท้าเล็กๆสองคู่ เดินไปมารอบห้อง รอยเท้าที่ยังใหม่ทิ้งรอยฝุ่นไว้บนพื้น มะลิ แม่ร้องไห้ ลูกอยู่ใช่ไหม แม่รู้ว่าลูกอยู่ ทันใดนั้น กระจกหน้าต่างก็มีฝ้าขึ้นมา เหมือนมีใครหายใจรดจากข้างใน บนฝ้านั้นค่อยๆ มีนิ้วเล็กๆ เขียนข้อความ หนูสบายดีค่ะแม่ อย่าห่วงหนูเลย หนูมีเพื่อนแล้ว แม่ยื่นมือไปแตะกระจก มะลิ กลับมาหาแม่นะลูก แม่ขอร้อง ข้อความใหม่ปรากฏขึ้น หนูกลับไม่ได้แล้วค่ะ หนูสัญญากับพี่นาแล้ว แล้วแม่กับพ่อล่ะ ลูกจะทิ้งเราเหรอ ฝ้าบนกระจกเช็ดหายไป เงียบไปนาน จนแม่คิดว่ามะลิไปแล้ว แต่แล้วข้อความใหม่ก็ปรากฏ พี่นาบอกว่า ถ้าพ่อแม่คิดถึงหนูมาก ก็มาอยู่ด้วยกันได้ แม่รู้สึกเลือดแข็งทั่วตัว ลูกหมายความว่ายังไง มาอยู่ด้วยกันค่ะ ทั้งหมดพวกเราจะได้ไม่เหงา พ่อที่ยืนฟังอยู่ตรงประตูตะโกนขึ้น ไม่ เราจะไม่ยอมให้มันเอาชีวิตเราไปอีก ทันใดนั้น ตุ๊กตาทั้งสองก็หันมามองพร้อมกัน
ตาแก้วสีดำวาววับ คุณจะทิ้งลูกสาวเหรอคะ เสียงมะลิดังขึ้นจากตุ๊กตาตัวใหม่ เหมือนที่พ่อแม่พี่นาทิ้งเธอ มะลิ พ่อไม่ได้ทิ้งลูก พ่อถ้าไม่ทิ้ง ทำไมไม่มาอยู่ด้วยกัน เสียงน้อยหน่าแทรกขึ้นมา ครอบครัวต้องอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่เหรอ บรรยากาศในห้องเย็นลงอย่างรวดเร็ว ลมหายใจกลายเป็นไอขาว พ่อแม่เริ่มรู้สึกง่วง อ่อนแรง ราวกับมีอะไรดูดพลังชีวิตออกไป แต่แล้วเสียงสวดมนต์ก็ดังขึ้นจากข้างนอกบ้าน พระสงฆ์รูปหนึ่งเดินเข้ามา ท่านถือน้ำมนต์และธูปในมือ อาตมารู้เรื่องทั้งหมดแล้ว พระพูด คนที่วัดเล่าให้ฟังว่าครอบครัวนี้เก็บตุ๊กตาผีมาเลี้ยง พระเริ่มสวดมนต์พรมน้ำมนต์ไปทั่วห้อง ตุ๊กตาทั้งสองเริ่มสั่น มีเสียงกรีดร้องดังขึ้น ไม่ อย่าแยกพวกเรา เสียงน้อยหน่าร้อง พ่อคะ แม่คะ ช่วยหนูด้วย เสียงมะลิร้องไห้ แม่จะวิ่งไปหาตุ๊กตา แต่พระยึดแขนไว้ อย่าไปนะโยม นั่นไม่ใช่ลูกของโยมแล้ว แต่มะลิ วิญญาณลูกโยมถูกกักไว้ ต้องปลดปล่อยเธอ พระหยิบกระจกบานเล็กออกมา ส่งไปที่ตุ๊กตา ในกระจกสะท้อนให้เห็นภาพสองร่าง เด็กหญิงสองคนยืนจับมือกัน คนหนึ่งคือมะลิ แต่อีกคนหน้าตาน่ากลัว ผิวซีดเขียว ตาโหล ผมยาวยุ่งเหยิง นั่นคือร่างที่แท้จริงของผีตุ๊กตา พระอธิบาย มันหลอกให้คนเห็นว่าเป็นเด็กน่าสงสาร แต่จริงๆแล้วมันคือวิญญาณที่ตายด้วยความแค้น ช่วยลูกหนูด้วยค่ะ แม่ร้องไห้ พระเริ่มพิธีปลดปล่อยวิญญาณ พระจุดเทียนล้อมรอบตุ๊กตา สวดมนต์ภาษาบาลี ตุ๊กตาเริ่มลอยขึ้นจากพื้น หมุนควางในอากาศ ปล่อยฉันไป น้อยหน่ากรีดร้อง ฉันจะสาปแช่งพวกเธอทุกคน หนูไม่อยากไปค่ะ หนูอยากอยู่กับพี่นา เสียงมะลิเบาลง พระหยิบมีดปลายแหลมขึ้นมา ต้องทำลายภาชนะที่กักวิญญาณไว้ ท่านแทงเข้าที่หัวใจของตุ๊กตาตัวแรก ตุ๊กตาพี่ฝ้าย เสียงกรีดร้องดังสนั่นบ้าน น้ำสีดำไหลออกมาจากรอยแทง กลิ่นเน่าเหม็นฟุ้งไปทั่ว ตุ๊กตาไหม้เป็นชุนจนเหลือแต่เถ้า ไม่พี่นา เสียงมะลิร้องไห้ พระหันไปที่ตุ๊กตาตัวที่สอง ตุ๊กตามะลิ
โยม ลูกสาวโยมอาจจะเจ็บ แต่เราต้องปลดปล่อยเธอ พ่อแม่พยักหน้าน้ำตานอง พระแทงตุ๊กตาตัวที่สอง แต่คราวนี้ไม่มีน้ำดำ มีเพียงแสงสว่างสีขาวพุ่งออกมา แสงนั้นค่อยๆก่อตัวเป็นร่างของมะลิ แม่คะ พ่อคะ มะลิยืนอยู่ตรงนั้นในร่างวิญญาณ มะลิ แม่ร้องไห้ หนูขอโทษค่ะ หนูไม่ควรเก็บตุ๊กตานั่นมา หนูทำให้พ่อแม่เสียใจ ไม่เป็นไรลูก พ่อแม่ให้อภัยลูก พ่อน้ำตาไหล หนูต้องไปแล้วค่ะ ไปไหนลูก ไปที่ที่หนูควรไป พี่นาก็ไปแล้ว เธอถูกส่งไปที่ที่เธอควรไปเหมือนกัน แล้วเราจะเจอกันอีกไหม มะลิยิ้ม สักวันค่ะ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ พ่อแม่ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป ร่างของมะลิค่อยๆจางหาย กลายเป็นแสงแล้วลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า พระปิดตาสวดอุทิศส่วนกุศล วิญญาณทั้งสองไปสู่สุคติแล้ว นับจากวันนั้น พ่อแม่ของมะลิย้ายออกจากบ้าน พวกเขาไปอยู่ที่จังหวัดอื่น เริ่มชีวิตใหม่ แต่ทุกปีพวกเขาจะกลับมาที่วัดทำบุญ อุทิศให้มะลิและน้อยนา ส่วนศาลเจ้าเก่าถูกรื้อทิ้งไปแล้ว แต่คนแถวนั้นยังเล่าต่อกันว่า บางคืนยังได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงร้องเพลง เสียงที่เศร้าและเหงา หนูอยู่คนเดียว นานแสนนาน แต่ตอนนี้มีเสียงใหม่ร้องประสานเข้ามา เสียงที่อ่อนโยนกว่า พี่ไม่ได้อยู่คนเดียวแล้ว เรามีกันและกัน บางคนบอกว่าเคยเห็นเงาเด็กผู้หญิงสองคน จับมือกันเดินผ่านไปในแสงจันทร์ คนหนึ่งใส่ชุดขาว อีกคนใส่ชุดนักเรียน พวกเธอดูมีความสุขในแบบที่วิญญาณจะมีความสุขได้ แต่ที่แน่ๆคือ ไม่มีใครกล้าเก็บของที่ถูกทิ้งข้างทางอีกเลย โดยเฉพาะตุ๊กตา เพราะคุณไม่มีทางรู้หรอกว่า ตุ๊กตานั้นมันกำลังรอใคร และคนที่มันรอ อาจจะเป็นคุณ